เอาละครับตอนนี้ครับผมเดินมาถึงบูธของ Great Wall Motor นะฮะนี่ฮะหรือว่าเรียกง่ายๆว่า GWM นะฮะ ในงาน Motor Expo 2024 ครับที่จัดขึ้นที่อาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีครับนี่ บูธนี้ครับรถใหม่ๆหลายคันเลยนี่คันนี้เพิ่งเปิดราคาไปได้ไม่นานครับนี่คือ Poer Sahar ครับเป็นรถกระบะพลังงานไฮบริดนะเป็น คันแรกของ Great Wall Motor ครับที่นำรถกระบะแบบไฮบริดเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะไม่มีแค่นี้ครับรอบนี้ครับเขาเอาตัวแท้งฮะมาโชว์อีกแล้วนะเมื่อก่อนนี่เรามีนี่แท้ง300นะครับ คันนี้นะฮะแล้วก็แท้ง500คันนี้นะฮะแต่ว่ารอบนี้ฮะเขาเอาแท้ง700ฮะมาโชว์ด้วยเช่นกันนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนี่เขายังมีนู่นเลยครับจอดไกลๆครับนั่นคือ WEY ฮะ WEY 80ฮะ ที่เราเคยไปดูที่ประเทศจีนมาแล้วนะฮะเราก็ค่อยดูไปทีละคันกันดีกว่าครับว่า มีอะไรบ้างนะมาดูที่คันนี้ก่อนอ่ะ นี่คือ Poer Sahar ครับเพิ่งเปิดราคามาครับรอบนี้เขาเปิดราคามา2รุ่นนะครับมีรุ่น เอาเต็มๆเลยก็คือ 2.0 THEV Pro Double Cab Auto นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งเป็น 2.0 THEV Ultra Double Cab Auto 4 Wheel Drive ครับก็พูดง่ายๆก็คือรุ่นขับ2กับรุ่นขับ4นั่นเองครับรถกระบะที่จอดอยู่บนเวทีนี่ก็เป็นรุ่นขับ4และตัวท็อปครับราคาที่เขาเปิดมาคือ 1,389,000 บาทนะโอ้โหต้องบอกว่าราคาถ้าเทียบกับกระบะทั่วไปก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกันแต่อย่าลืมว่านี่คือรถกระบะเครื่องยนต์ไฮบริดครับแล้วก็ข้างในเนี่ยอย่าเรียกว่าเป็นรถกระบะเลยฮะข้างในนี่อย่างกับรถเก๋งอย่างกับรถ SUV ดีๆนี่เองนะฮะมาดูเราเคยจริงๆเราเคยดูกันมาแล้วนะตั้งแต่ประเทศจีนแล้วนะแล้วก็ประเทศไทยเราก็มาดูกันอีกแล้วนะแต่ว่ารอบนี้เขาเปิดราคานะเราก็คือขอดูแบบรอบๆอีกสักครั้งแล้วกันนะฮะต้องบอกว่านี่คือรถกระบะนะครับที่ใช้เครื่องยนต์เป็นแบบพลังงานไฮบริดนะครับ เป็นเครื่องยนต์หลักเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรนะครับที่ให้กำลังได้ 244 แรงม้าแรงบิด 380 นิวตันเมตรฮะแล้วก็จะประสานครับกำลังกับมอเตอร์ไฟฟ้าไปอีก 106 แรงม้าแล้วก็ แรงบิด 268 นิวตันเมตรนะฮะมีโหมดการขับขี่ครับให้เลือกได้ถึง 5 โหมดนะครับซึ่งจุดขายครับก็คือเรื่องของความยาวของตัวรถนั่นเองครับความยาวของตัวรถเนี่ย เขาอยู่ที่ 5,445 มิลลิเมตรฮะเขาบอกว่าคันนี้คือยาวที่สุดในตลาดรถกระบะปัจจุบันแล้วนะครับนี่ต้องบอกเลยว่าการดีไซน์เราเคยไปดูกันแล้วเนาะหลายรอบแล้วแล้วก็ลองขับขี่แล้วด้วยน้องท็อปไปลองขับขี่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราได้เห็นกันไปแล้วว่าสมรรถนะมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับรุ่นด้านท้ายแล้วยิ่งตัวที่เป็น ฝาท้ายเนี่ยจะเท่มากๆนะฮะ มันสามารถเปิดได้ 2 แบบนะครับ ก็คือเปิดแบบนี้ เปิดแบบตรงๆนะครับ หรือว่าเปิดแบบเป็นฝาข้างในนี้ก็ได้ นี่มาดูนี่ครับ คันข้างล่างนะ คันนี้เขาจะมีแต่งนะ อันนี้เปิด เรา double click นะ เปิดมา นี่ เปิดฝาแบบนี้ได้นะครับ เป็นแบบนี้ จะเป็นเรียกว่าเป็นกระบะ รุ่นที่ เปิดประหลาดกว่าเขาในประเทศไทยแล้วนะ นี่เป็นเปิดแบบนี้ แต่ว่ามันจะเปิดแบบนี้ได้ด้วยนะ นี่ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นชุดแต่งที่จะเสริมเข้ามานะครับ ที่จะใส่เป็นของ Aerocraft นะครับ สามารถใส่ของอะไรได้เพิ่มมากขึ้นเนาะ ก็เป็นการแต่งเข้ามานะครับ ใครสนใจนะอยากดูแบบเต็มๆนะ ลองย้อนเข้าไปดูได้นะครับว่าตัว Poer Sahar นะครับ เขามีความเจ๋งอยู่ตรงไหนนี่ผมอยากจะให้ดูข้างในอีกรอบนึงนะ จะบอกว่าเขาไม่ได้เป็นรถกระบะธรรมดานะ แต่ว่าเป็นรถที่แบบโอ้โห สไตล์ SUV อ่ะฉันก็บอกเลยนะว่าเนี่ยดูเนี่ย อันนี้เป็นคือแท้งเลยนะ พูดง่ายคือเนี่ยเป็นเกียร์ของแท้งอ่ะไว้ง่าย แล้วมีระบบการขับขี่นู่นนี่นั่นดูความหรูหรามากกว่ารถกระบะทั่วๆไป นี่เป็น wireless charge นี่มีให้นะ หน้าจอเป็นระบบสัมผัสอะไรพวกนี้นะ ก็มีให้ครบเลยนะครับ ข้างหน้าเขาก็ ค่อนข้างจะดูหรูหราครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch นะ ตรงนี้เป็นลายไม้ อะไรงี้นะ นี่ก็เท่มาก พวงมาลัยนะครับ ก็สัมผัสดีเบาะเบอะเนี่ยเขาโอ้โหหรูหราเกินกว่าคำว่ารถกระบะไปไกลแล้ว ราคา1.3 ล้านกว่าครับคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อไหมน่าจะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะ ก็นี่ไงเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะเป็น4 wheel drive ตัวท็อปเลยนะ โอ้โห สุดยอดนี่อ่ะอย่างที่บอกไปถ้าอยากดูละเอียดละเอียดนะครับ ผมดูไป 2-3 รอบแล้ว มีการ test drive แล้ว คันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์คันเดียวนะครับ ที่อยู่ภายในบูธของ Great Wall Motor ครับ ยังมีคันอื่นๆอีกฮะเดี๋ยวมีคันไหนบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาต่อกันที่คันนี้เลยครับ นี่คือ WEY 80 นะฮะ หรือว่า WEY 80 หรือว่า WEY 80 นะฮะ เป็นรถแวน MPV นะภายในเครือของ Great Wall Motor นะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราเคยดูในประเทศจีนมาแล้วนะในเวอร์ชันประเทศจีนมาเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ารอบนี้นะอ่ะมาดูกันเต็มๆนะในประเทศไทยนี่คือตัวเป็นๆครับที่ในประเทศไทยที่เขายกมาให้ในตอนนี้เลยต้องบอกว่าเป็น ช่วงเวลาที่ตลาดรถแอร์รถแวน MPV เนี่ยกำลังเดือดเลยนะนี่คือ อีกหนึ่งรุ่นครับที่จะเข้ามาเพียงแต่ว่ารุ่นนี้ครับจะไม่ใช่ตัวที่เป็นพลังงานไฟฟ้านะ แต่ตัวนี้จะเป็นพลังงาน Plug-in Hybrid ครับ ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะครับ โดยตัวของเครื่องยนต์นะจะเป็นเครื่องยนต์ 1.5T นะครับ หรือว่าเครื่องยนต์แบบเบนซินเทอร์โบนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำงานร่วมกับมอเตอร์คู่นะขับเคลื่อนด้วยระบบ Hi4 Performance Edition นะ ซึ่งแน่นอนครับเป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบอัจฉริยะของทางตัว Great Wall Motor เลย เราเคยดูรายละเอียดไปแล้วนะ ที่ประเทศจีน ระบบ Hi4 เป็นยังไงนะ แต่ว่ารอบนี้เรามาดูที่เมืองไทยว่ามาดูของตัวคันนี้นะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวระบบขับเคลื่อนนะฮะ นอกจากเครื่องยนต์แล้วก็จะมีมอเตอร์คู่อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะ จะทำให้รถคันนี้ครับ สามารถผลิตกำลังได้สูงสุดอยู่ที่ 458 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 644 นิวตันเมตรครับ เชื่อไหมครับว่ารถคันใหญ่ขนาดนี้ครับ หลายตันเลยนะฮะทำ0 ถึง 100ได้ในเวลาเพียงแค่ 5.7 วินาทีครับ แล้วก็ ถ้ามีกำลังไฟอยู่เต็มนะฮะ สามารถทำอัตราประหยัดนะครับ อยู่ที่ 0.9 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรนะก็ถือว่า โอ้โห 100 โลใช้ไม่ถึงลิตรนะฮะ แต่ว่าถ้าไฟหมดนะ เขาก็บอกว่าเขายังประหยัดอยู่นะครับ เขาอยู่ที่ 7.2 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะ นี่คันใหญ่ๆแบบนี้เลย เรามาดูรายละเอียดของรถนะ นี่น้องก็กำลังทำความสะอาดเลย มาดูรายละเอียดนะ ก็คล้ายๆกันนะครับ ก็คือตัวนี้เวอร์ชั่น G นะ เพราะว่ายังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับ จะเห็นสังเกตดูว่าพวงมาลัยยังเป็นด้านซ้ายอยู่นะฮะ ด้านหน้าตะแกรงครับเป็นแนวตั้งครับ เพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ดูสูง ดูดีอ่ะ แล้วก็ตัวที่สีที่ใช้จะเป็นสีเงินทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยแล้วมีไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็มีไฟ daytime ไฟเลี้ยวกับไฟ daytime นี่จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบ LED projector ปรับลำแสงได้นะครับ หันซ้ายหันขวาได้ แล้วก็ มี auto high beam อะไรพวกนี้ครบเลย แล้วก็จะมีร่องลมตรงนี้นะครับ ที่ระบายอากาศตัดจากด้านหน้าไปผ่านทางล้อไปเพื่อให้มันผ่านได้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ตัดขอบด้านล่างครับด้วยสีเงินอย่างนี้เลย นี่สวยงามนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์ มีเรดาร์ มีกล้องด้านหน้าให้ครบคันนะฮะ นี่มาดู โอ้โห ล้อแม็กนี่เงาแวบ นี่ ล้อแม็กเงาแวบนะขนาด 18 นิ้วครับ เป็นล้ออลลอยนะฮะ แต่สีเงินแบบเงาเงาเลยนะครับ แล้วก็ยางใส่มาเป็น 245/50 R18 นะ ยางเป็นมิชลิน E Primacy สำหรับรถยานยนต์ไฟฟ้านะ แต่ว่าคันนี้มันเป็น Plug-in Hybrid นะ ย้ำอีกทีนะครับ ประตูบานใหญ่นะฮะ กระจกนี่น่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะฮะ แต่ว่าคันนี้มันเป็นสีดำมันก็เลยเป็นสีดำครับ มีไฟ LED นะครับ ที่เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้ แล้วก็มีตัวที่เป็นกล้องนะครับ ที่สำหรับมองรอบคัน อ่ะ ลองปิดดูนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ปิดประตูอีกทีหนึ่งเป็นประตูไฟฟ้านะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะฮะ ทำไมไม่ปิดนะทำไมไม่ปิดนะเปิด มันเปิดไม่ได้หรือว่าไง ปิดไม่ได้หรือว่าไง ปิดได้สินะฮะ นี่อ่ะไม่เป็นไร ดูเป็นคร่าวๆกันอ่ะมาดูประตูบานใหญ่อย่างนี้เลยนี่ฮะ ตามสไตล์ MPV นะฮะ นี่ข้างหลังนี่ก็จะเห็นนะฮะตัวที่เป็น ตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับ แบบนี้เป็นปีกเป็น wing ครับ แต่ wing เขามีตัวที่เป็น ช่องสำหรับซ่อนตัวที่เป็นตัวปัดน้ำฝนหลังมาให้ด้วยนะครับ มีไฟท้ายครับเป็นแบบ LED ลากซ้ายไปขวาแบบนี้ มีกล้องให้นะครับข้างล่างนี่ตัดเงาด้านล่างด้วยสีเงินสวยงามครับ มี อะไรมีตรานะครับ นี่มีระบบ Hi4 ตรงนี้ครับ ระบบขับเคลื่อน4ล้อของทางตัว Great Wall นะครับท้ายเปิดได้ไหมท้ายเปิดได้นี่เป็นระบบไฟฟ้า นี่แล้วผมถอยมาเฮ้ยบานใหญ่มากนะฮะ นี่ข้างหลังก็ค่อนข้างจะมีพอจะมีเนื้อที่ที่จะวางกระเป๋าได้เล็กน้อยนะครับในกรณีที่ยกเบาะขึ้นไปหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมีสามารถนี่ไง ปรับเบาะกดปุ่มแล้ว นี่ครับผมปรับได้นะ ปรับได้ไหมปรับได้ไหมปรับได้ไหม ปรับอะไรได้บ้างปรับอะไรได้บ้าง เหมือนจะ มันปรับได้แหละ <laughs> เหมือนจะแบบเขาจะเหมือนจะล็อกเอาไว้หรือไงไม่ทราบเหมือนกันนะอ่ะปิดไปนะอ่ะมาดูข้างนี้ประตูผมเปิดได้ไหม มาดูหน่อยอันนี้ฝา เปิดมานี่เป็นฝาเป็นชาร์จแบบชาร์จเร็วของสไตล์จีนเขานะ นี่แบบนี้เป็น PHEV ที่ รองรับการชาร์จเร็วนะครับ ประตูด้านนี้เปิดได้ไหมผมลองดู เปิดได้แต่มันไม่เป็นไฟฟ้าหรือว่าตอนวันนี้เขาน่าจะไม่ได้เปิดระบบเอาไว้นะอ่ะไม่เป็นไรฮะ อันนี้เป็นภายนอกนะ เดี๋ยวไปดูภายในเป็นยังไงบ้างอีกทีหนึ่งครับ มาดูภายในครับ WEY 80 นะฮะว่าเป็นยังไงบ้างโหเบาะดูอลังการมากๆครับ ดูดีมากนะฮะ เบาะเนี่ยก็สามารถควบคุมได้หลายแบบเลยนี่สามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกนี่ปิดแบบนี้เปิดมาก็จะมีแบบนี้ฮะตัวเบาะสามารถควบคุมได้หลายแบบเลยนะครับ แต่ว่านี่แบบนี้นี่เปิดมานี่ มีรองน่องมาให้นอนได้แบบนี้เลยนะฮะสามารถ ขยับโอ้โหนี่ขยับเข้าออกนี่นี่นี่ขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา แบบนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมแล้วก็อันนี้ก็สามารถเก็บได้นะนี่เก็บได้เก็บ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 นะ เห็นไหมเป่าลมได้นะแล้วก็เลื่อนเลื่อนออกมาด้านหน้า นี่อย่างนี้ได้ นะครับ เพื่อให้ คนเข้าไปข้างหลังได้นะอันนี้เอากลับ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 ลองกลับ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  กลับกลับกลับ เท่มากนะครับ ก็ขยับได้ด้วยระบบไฟฟ้านะควบคุมได้เยอะเลยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มนะฮะที่สำหรับควบคุมตัวที่เป็นอุณหภูมินะฮะตรงนี้แล้วก็จะมีกล้องนี้ก็คือดูพฤติกรรมของคนด้านหลังได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดออกมานะครับ แล้วก็ มีช่องนะครับที่ เอาไว้ทำงานได้ไว้ทานข้าวอะไรพวกนี้ได้นะครับ นี่มีให้สองข้างเลยนะครับแล้วแต่จะควบคุมตรงนี้ก็ได้นะ ตรงนี้ให้ได้เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มีอะไร เปิดมันน่าจะเปิดได้นะอันนี้เปิดลิ้นชัก ผมเปิดหน่อยปึ๊บเปิดได้ไหม เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้อีกนะ อะไรก็เปิดไม่ได้นะผมเปิดนะ เปิดดิเปิดเปิดเปิดเขาล็อกอยู่นะเหมือนเขาล็อกอยู่นะ ผมเปิดไม่ได้นะ น่าจะมีเป็นตู้เย็นอะไรพวกนี้นะครับ ข้างหลังก็เป็นเบาะกัปตันซีทเหมือนกันนะครับ น่าจะนั่งสบายอยู่แล้วทุกอย่างนี่โอ้โหข้างบนนี่เป็นมีเป็นเม็ดเม็ดสีสีไม่แน่เห็นไหมนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เวลานั่งอยู่แล้วเหมือนดวงดาวนะแล้วก็มีตัวลำโพงให้มีช่องแอร์อะไรให้ตรงนี้ด้วยอันนี้คือข้างหลังนะนั่งสบายสบายแน่ข้างหน้าเป็นไงไปดูอีกทีฮะนี่ครับข้างหน้าของ WEY 80 นะฮะนี่ที่เราเคยไปดูที่จีนมาแล้วเรียบร้อยนะมาดูกันอีกทีในประเทศไทยเขายกให้ดูนี่เป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับนี่ พวงมาลัยเป็นทรงกลมนะ เป็นรถ PHEV แล้วก็ปรับได้นะ แบบขึ้นลงนะครับ เฮ้ย เข้าออกไม่ได้ฮะ ได้ขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ โดยประมาณนะ นี่ แล้วก็การตกแต่งครับ เฮ้ย วัสดุดีมากนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นวัสดุ hard touch แต่ว่าวัสดุที่ดีเลยนะฮะ แล้วก็มีช่อง wireless charge ให้นะครับ ตรงนี้โหเผื่อให้มา 2 ช่องด้วยเนี่ยนี่นะ เปิดมาตรงนี้วางแก้วได้นะครับ ตรงกลางนะครับ สามารถ อ๋อ มีช่องที่เปิดได้นะ นี่โอ้ยมีตู้เย็น มีตู้เย็น นี่ในนี้เป็นตู้เย็นนะครับดังนั้นช่องเมื่อกี้นะครับที่เราเห็นอยู่ก็น่าจะเป็นตู้เย็นด้วยเช่นเดียวกัน นะฮะ แล้วก็มีอะไรมากมายนะครับ หน้าจอยังเป็นภาษาจีนอยู่แน่นอนครับ เป็นเวอร์ชั่นจีนอยู่นะ นี่เราคลิกเข้าไปดูปึ้งนี่ก็จะมีแอปอะไรเต็มไปหมด เฮ้ย มีTikTok ด้วย ไหนบอกว่าจีนแบนนะ แต่เขาแบนจริงๆนะ ใช้ไม่ได้นะครับนะ ตัวเบาะก็ดูดีนะครับ แล้วก็ตัวเบาะข้างเราสามารถควบคุมจากตรงนี้ได้ด้วย นี่ตรงนี้นะโดยประมาณนะ ข้างล่างมีช่องที่เป็น USB-C กับ USB-A ให้อย่างละช่องนะครับ วางของได้นะ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้ดูคือลำโพงครับของ Harman Kardon นี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ สวยงามมากนะครับ อยากได้ใช่ไหมครับ อยากได้ใช่ไหมครับ ต้องบอกว่า ยังไม่ขายครับ เอามาให้ดูก่อน มาให้ดูมาให้ชมว่า ตัวของ Great Wall Motor เขาก็มีรถ MPV แบบแวนเช่นเดียวกันนะ นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเท่ไม่เบานะฮะ ราคาไม่รู้แน่นอนเพราะยังไม่มีแผนขาย เอามาให้ดูก่อน ยังไม่ได้มีแค่คันนี้ครับที่เอามาให้ชมนะ ยังมีอีกคันหนึ่งฮะที่เจ๋งๆ มากๆ ไปดูกันครับ นี่ครับอีกหนึ่งรุ่นครับที่ทาง Great Wall Motor นะครับนำเข้ามาอวดนะครับในประเทศไทยยังเป็นเวอร์ชั่นที่เป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะฮะ ก็คือเป็นเวอร์ชั่นจีนนั่นเอง นี่คือแท้ง700ฮะเป็นรถ SUV แบบพันธุ์แท้นะครับ เหมือนกับตัวที่เป็น SUV ก่อนหน้านี้ที่มาขายคือแท้ง300 และแท้ง500 ซึ่งรอบนี้เขาก็ยังขายอยู่นี่แท้ง300ฮะแล้วก็แท้ง500ครับนี่คือแท้ง700ครับที่ใช้ขุมกำลังเป็นแบบ เครื่องยนต์ไฮบริด 3.0 ลิตร GV6 นะครับที่สามารถสร้างกำลังให้สูงสุดได้มากถึง 523 แรงม้าครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 800 นิวตันเมตรครับ และก็เขาบอกว่าแรงบิดลงล้อจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 13,000 นิวตันเมตร โอ้โหมันอะไรจะโหดขนาดนั้นนะความเร็ว0ถึง100นะครับทำได้ในเวลาเพียง 5 วินาทีเท่านั้นนะโอ้โห ต้องแบบว่าเท่มาก แล้วก็ตัวช่วงล่างนะครับ เขาบอกว่าใช้เป็นแบบ Active ผ่านสปริงลมและโช้คอัพแม่เหล็กไฟฟ้า Air Spring and Electromagnetic Shock Absorber นะครับ นี่สามารถ ทำให้มีการตัวสปริงลมครับ จะมีการช่วงยุบตัวได้ครับ ระหว่าง 50 และ 70มิลลิเมตรนะฮะ นี่สุดยอดมากๆ มาดูภาพลักษณ์เลยดีกว่าครับว่า Great Wall Motor GWM Tank 700 คันนี้เป็นไงบ้างครับ ดูตาเขาเถอะครับนี่ Optimus Prime ชัดๆนี่กลมๆแบบนี้เลยเท่มากๆเป็นแบบ LED นะฮะ มีไฟ daytime อะไรเรียบร้อย จริงๆ ภาพลักษณ์จริงๆก็คล้ายๆกับตัวที่เป็น 500 นะ แต่ว่ามันเหมือนขยายร่างให้มันใหญ่มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะ มีไฟตัวที่เป็นตัดหมอกอยู่ข้างล่างครับ มีตัวเรดาร์มีกล้องอะไรพวกนี้ครบครับ มีเซ็นเซอร์อะไรให้ครบเลยนะครับ อย่างที่บอกไปเครื่อง 3.0 ลิตรนะ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวของ Max นะครับ ใหญ่มากๆนะครับอันนี้เห็นแวบๆนะ เป็นบันไดข้างไฟฟ้านะ เปิดประตูแล้วมันเปิดให้นะมาดูต่อ <laughs> ไปไหนก็ไม่รู้นะมาดูยางใหญ่มาก 20 นิ้วครับ ตัวแม็กนะครับเป็นลาย two-tone นะครับสีเงินกับสีดำตรงนี้เลยนะครับ ยางที่ใส่มาเป็น Conti นะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นจีนนะ ไม่ต้องห่วงนะว่าของจริงมาจะเป็นอะไรต้องลุ้นกันอีกทีนะ ตัวยางที่ใส่มาเป็น 275/60 R20 ขนาดใหญ่มากๆครับ ตัวซุ้มล้อเขาอาจจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถฮะแต่ตัวตรงซุ้มล้อนี่เขาจะมีกล้องซ่อนไว้อีกตัวหนึ่งเพื่อเพิ่มความระบบขับขี่ที่ปลอดภัยมากขึ้นครับ มองมุมมองให้มันชัดเจนมากขึ้นนี่ แล้วก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกล้องอีกหนึ่งตัวตรงนี้ครับ1ใน 360 องศานะครับ กระจกมองข้างใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ ไม่มีสีดำนะครับ ใช้สีเดียวกับตัวรถทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นมือจับนะครับ แบบ keyless entry นะฮะ แล้วก็จะมีตัวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ พอเปิดมาปั๊บเนี่ยบันไดมันจะยื่นออกมาเห็นไหมเป็นบันไดไฟฟ้านะครับ แล้วก็ปิดไป แล้ว พอปิดปั๊บเดี๋ยวมันก็จะหุบเข้าไปนะเดี๋ยวข้างหน้าเขาลงปั๊บเนี่ยเดี๋ยวพอปิดปั๊บมันจะ หดกลับเข้าไปเองอะไรประมาณนี้นะ เอามาดูฝานะครับ ตัวนี้ เป็นฝาชาร์จครับ รองรับการชาร์จเร็วด้วยนะ นี่ก็อย่างที่บอกไปเป็นพลังงาน Plug-in Hybrid ล้อหลังนะฮะใช้ขนาดเดียวกันนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกอยู่ด้านหลังนะครับ ขนาดใหญ่ มาดูด้านท้ายด้านท้ายนี่เราจะเห็นโดดเด่นไปด้วยตัวที่เป็นยางอะไหล่ขนาดใหญ่ไว้ที่เก็บแบบนี้นะฮะเราจะเห็นคำว่า Hi4-T ก็คือตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ทันสมัยของทาง Great Wall Motor นะฮะนี่มีป้ายบอกว่านี่คือ Tank 700 นะครับ มีกล้องอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ มีข้างบนด้วยตัวนี้เป็นกล้องที่เอาไว้แสดงภาพไปสู่ตัวกระจกมองหลังนะ แล้วก็ประตูท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แต่ว่าภาพลักษณ์เนี่ยเขาจะคล้ายๆแบบ manual นะพอเปิดมาแล้วโหต้องบอกว่าโคตรใหญ่นะ ใหญ่จริงๆนะครับ เบาะหลังพับได้แบบ 60-40 นะครับ เป็นแบบไฟฟ้าด้วยถ้าดูไม่ผิดนะนี่แบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่ผมกดนี่โยกไปเห็นไหมนี่โอ้ได้หลายเลเวล เปิดขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรน่าจะเป็นชุดตัวแบตเตอรี่นะครับที่ติดเข้ามานะครับแล้วก็มีลำโพง Harman Kardon อีกแล้วนะฮะนี่แล้วก็จะมีตัวปุ่ม นี้สามารถเปิดปิด สามารถปรับตัวเบาะได้จากตรงนี้ด้วยโหเท่มากนะครับผมปิดประตูเข้าไปนี่โอ้โห เฮ้ยมันใหญ่มากโคตรใหญ่โคตรโคตรนะอันนี้ภายนอกของตัวแท้ง700ครับข้างในเป็นยังไงไปดูกันครับ มาดูข้างในครับของแท้ง700เป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหนี่ พวงมาลัยเท่ๆเลยเอาจริงๆภาพลักษณ์ก็คล้ายๆกับตัวที่เป็นแท้ง500เลยมีความหรูนะครับแล้วก็ตัวของพวงมาลัยปรับได้แบบไฟฟ้าขึ้นลงและเข้าออกนะนี่ แบบนี้นะครับมีหน้าจอนะครับระบบสัมผัสขนาดใหญ่ซึ่งยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับการควบคุมระบบขับเคลื่อนนะแบบนี้สามารถกดได้นะครับจากตรงนี้เลยนะครับก็เนี่ยพวกเป็น diff lock เนี่ยกดจากตรงนี้ได้เลยแล้วก็เลือกที่เป็นโหมด EV หรือว่าโหมดไฮบริดจากตรงนี้ได้นะครับกล้อง มีไหมตัวนี้มันกล้องเปิดจากตรงไหนไม่เห็นแล้วกัน สามารถตั้งค่าได้เยอะแยะไปหมดนะครับจะเป็นภาษาจีนอยู่นะผมไม่อยากกดอะไรเยอะนะเดี๋ยวกลับไม่ได้นะฮะความเท่ตรงนี้นี่มีการนาฬิกานะครับเป็นแบบดิจิตอลนะเดี๋ยวเปลี่ยนได้นะ นี่เห็นไหมเท่ไหมเท่ไหม แล้วก็ตัวที่เป็นการควบคุมแอร์อะไรนะตรงนี้ก็จะมีให้หมดมี wireless charge ให้สองข้างนะครับแล้วก็ตัวเบาะนะฮะมีสามารถตัว อุ่นเบาะได้นะครับกดแล้วเป่าลมได้แล้วก็ เป่าลมได้นะครับแล้วก็อุ่นเบาะได้ครับตัวนี้เป็นตัวกล้องนะเปิดนี่เห็นไหมกล้องรอบตัว ชัดเจนสวยงามนะครับแล้วก็จะมีตัวที่เป็นเกียร์นะครับขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่เท่มากมีปุ่มตัว เบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ออโต้โฮตรงนี้เป็นที่วางแก้วนะครับตรงนี้มีช่องชาร์จให้ด้วย นี่เป็น Type C เอ้ยเป็น Type A นะครับ เปิดตรงนี้ ช่องใหญ่เบ้อเร่อเท่อนะครับ นี่วางของได้ตรงนี้เปิดมาปั๊บมีช่อง ที่เป็น เสียบอะไรไม่รู้น่าจะเป็นปลั๊กอะไรสักอย่าง นะฮะได้เหมือนกันนะตรงนี้ นี่ปิดไปปิดไปนะครับ นี่แล้วก็แม้กระทั่งดูข้างล่างนี่ครับท่านเหยียบยังเป็นตราเหมือนของแท้งเลยเท่มากนะฮะตัวเบาะนะครับนี่มีที่รองศีรษะอย่างดีนะครับ จับแล้วดูดีมากๆนี่ตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็ปรับได้เยอะแยะไปหมดนี่สารพัดทิศทางนี่ตรงนี้มีรองน่องเพิ่มเข้ามาให้ได้ด้วยตรงนี้นะครับแล้วก็มีเดินหลงด้านหลัง ให้เสร็จนี่ตรงนี้เลยนะฮะ กดแล้วด้านหลังได้นะครับมาดูที่ประตูนี่อย่างที่บอกไปลำโพง Harman Kardon นะครับมีตาแท้งอยู่ตรงนี้ สวยงามมากนี่การตกแต่งเขาดูดีมากๆฮะ จับตรงไหนก็ดูดีไปหมดนะนี่คือด้านหน้าของตัวแท้ง700ฮะ มาต่อที่ด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะนี่โอ้โหดูดีสุดๆนะตัวนี้เป็นม่านบังแดดแบบไฟฟ้าผมกดปั๊บอ๋ออันนี้มันปลดประตูสิ ต้องกดจากตรงไหนล่ะไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวค่อยดูอีกที <laughs> แหมทำไมกดไม่ได้ว่ะ อ่ะนี้มีช่องแอร์เฮ้ย โอ้โหดูดี เบาะนี่ดูดีมากนะครับ เป็นแบบ captain seat นะครับ แต่ว่าคุณสามารถพับขึ้นไปเพื่อให้นั่ง 3 คนได้นะครับ แบบนี้เลยนี่ มันก็จะใหญ่ ๆ อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเอาลงมาปั๊บคุณจะมี option ให้เล่นเยอะแยะมากมายนะฮะนี่ แตะแตะดูหน่อย มันทำอะไรได้บ้าง แตะไม่ได้อีกแล้ว <laughs> โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน ตรงนี้วางของได้ นะนี่นะฮะแล้วก็ ตัวของตรงกลางครับ คุณสามารถเลือกตัวอุณหภูมิครับ ด้านหลังได้ ตัวเบาะคุณสามารถเลือกอุ่นเบาะได้ครับ แต่อาจจะไม่มีเป่าลมนะ นี่แล้วก็พับ ปรับตัวองศาได้ ตรงนี้ข้างล่างมีช่องชาร์จนะครับ Type C กับ Type A ให้แล้วก็มี power outlet ให้อีกหนึ่งช่องนะครับ นี่ตรงนี้ใส่ magazine ได้ หลังคาตรงนี้มีลำโพงมีมือจับแล้วก็มีไฟตรงนี้ให้ ตัวหลังคาด้านหน้านะครับ มีตัว moonroof ให้นะครับ มีตัวปิดตรงนี้ได้นะครับ แบบ manual นะครับ แต่ว่าตัวตรงนี้จะไม่มีนะครับอ่ะผมปิดตรงนี้หน่อยนะฮะ ปิดประตูปั๊บแล้วผมสามารถเปิดกระจกได้ไหม เปิดได้ฮะ แต่ว่า ตัวของอันนี้สิ มันปิดยังไง เท่านั้นเองนะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับอ่ะแต่นั่งสบายมากเลย นั่งแบบโอ้โหใหญ่ๆมากๆครับ ผมว่านั่งแท้งนั่งสบายนะ ผมว่าแท้ง500นั่งสบายนะ คันนี้นั่งสบาย ยิ่งใหญ่กว่าฮะโอ้สุดเหมือนกันนะฮะ ต้องบอกเลยอีกรอบนะว่า ยังไม่ขายนะฮะ อันนี้เอามาโชว์เพียงอย่างเดียว นะยังไม่ขายนะครับ นี่ เอามาให้ดูว่า เฮ้ย มันมี 700 ด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ 500 กับ 300 นะอ่ะ นี่ ราคาไม่ต้องถามนะ ไม่ทราบ <laughs> เพราะว่าเขาไม่ขายพวงมาลัยซ้ายอยู่เลยนะแต่ว่าถ้าเอามาเนี่ยแหม ก็น่าสนใจนะว่าจะมีคนซื้อได้เยอะไหม เพราะว่าขนาดราคาตัวแท้ง500 ก็เหยียบไป 2 ล้านกว่าแล้วนะคันนี้ไม่รู้จะเท่าไหร่นะอ่ะอันนี้คือ 3 คันที่เขาเอามาโชว์ครับ ส่วนที่เหลือครับที่เขามาขายมีอะไรบ้างค่อยดูกันทีฮะ อ่ะมาถึงรถขายบ้างครับ นี่คือ ORA 07 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว long range นะ ตัวนี้ก็มีขายได้นะครับ แต่ว่าโปรโมชั่นที่นี่เขาโอ้โหเจ๋งมากครับ ตัวนี้ครับลดราคาครับเหลืออยู่ที่1,119,000 บาทครับ ตัวนี้ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปีนะครับ แล้วก็ แถม home charger ให้อีก 1 ชุดนะ เอาไปใช้กันได้ง่าย แล้วก็สามารถลุ้นทองได้ด้วยนะครับ นี่คือตัวแรกครับที่ น่าสนใจมากๆตัวต่อมานี่คือ Good Cat GT นะ ก็เป็นอีกคันครับที่ยอดนิยมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัว Ora Good Cat GT ครับตอนนี้นี่ปรับราคาใหม่เลยนะ นี่เหลือแค่เริ่มต้น 859,000 บาท โอ้โห เท่มาก ราคานี่สุดเลย แล้วก็แถม home charger ให้ แล้วก็ประกันภัยนานอีก 1 ปีนะครับ เป็นชั้น 1 นะครับ สวยเหมือนเดิมนะฮะคันต่อมาอันนี้คือ Ora 07 นะ ก็น่าจะเป็นโปรเดียวกับคันเมื่อกี้ แต่ว่านี้อันนี้เป็นรุ่นอะไรอ่ะ ปรับดูหน่อยนะ ตัวนี้เป็นรุ่น Performance นะ ตัวแรงนะครับ ราคาลดเหลือ 1,319,000 บาทครับ แล้วก็แถมตัว Home Charger กับตัวประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีนะครับ ตัวนี้เขาถ่ายกันอยู่นะ เป็น Sport Edition นะ ตัวนี้เป็น Ora Good Cat นะ นี่ก็ราคาเท่าไหร่ 899,000 บาท แต่ว่าไม่รวมตัวที่เป็นชุดแต่งที่เพิ่มเข้าไปเนาะอันนี้จะเป็นตัวแท้ง300 ที่ถูกเอามาแต่งเพิ่มเติมนะ ก็ตัวแท้งก็อันนี้เอาตัวท็อปมาแต่งนะครับ ราคา 1,799,000 บาท ยังไม่รวมนะครับ ตัวที่เป็นชุดแต่งที่เขาเพิ่มเข้าไปนะนี่แต่คันนี้ขายไปแล้วด้วย คุณอยากได้ก็ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ Poer Sahar อย่างที่บอกไปแล้วนะฮะมาดูดีกว่าเขาให้โปรอะไรนะครับ ราคาเริ่มต้นนะ 1,139,000 บาทนะครับ ตัวนี้ประกันโอ้โหนี่ประกันภัยชั้น 1 ปีนึงอันนี้ไม่เท่าไหร่นะ แต่ดอกเบี้ยดีครับ 0.99% เท่านั้นนะฮะ เมื่อดาว 25% แล้วก็ผ่อน 48 เดือน เฮ้ย ถือว่าดอกเบี้ยถูกมากๆนะฮะ Haval S6 HEV ครับ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริดนะ ราคาเหลือครับ เพียงแค่ 199,000 บาทครับ ดอกเบี้ย 0% เลย ตัวนี้จัดดอกเบี้ย 0% เลยนะ นี่ ถ้าดาว 25%หรือว่าผ่อน 48 เดือนครับ แล้วก็แถมประกันภัยชั้น 1 อีก 1 ปีนะครับ ส่วนตัวอะไรอีกอะไปดูข้างในนะฮะ โปรเพียบนะ บอกเลยโปรเพียบนะ นี่ตัวแท้ง 500 นะครับ เครื่องยนต์ HEV ก็คือตัวไฮบริดนั่นเองครับ ตัวนี้เนี่ยลดเหลือนะครับ 2,069,000 บาทนะครับ นี่ตัวหมายความว่าตัว Ultra นะ ตัวท็อปเลยครับ ฟรี GPSI นะครับ นาน 5 ปี หมายความว่าตัวที่เป็นดูบำรุงรักษานะ ฟรี 5 ปีเลยนะครับ แล้วก็ประกันภัยชั้น 1 อีก 1 ปี นี่จัดกันไปเลยตัวนี้ไม่พอตัวนี้สิได้รับความนิยมแน่ๆครับ นี่แท้ง 300 HEV ครับ ตัวโปรนะครับ ตัวเริ่มต้นนะฮะเหลือเพียงแค่ 1,349,000 บาทนะครับ นี่ GPSI นะ นานอีก 5 ปีนะ โปรแกรมบำรุงรักษานะนานอีก 5 ปี แล้วก็ประกันภัยชั้น 1 อีก 1 ปี โอ้โห เอาไปเลยนี่ลายสวยๆนะ ยังไม่หมดฮะ บูธนี้ยังมีอีก 1 รุ่นนะฮะ นั่นคือ Haval Jolion นะ เป็นรถ SUV นะครับ เป็นไซส์ compact นะ มาดูดิเขาลดราคาแล้วก็จัดโปรยังไงนะฮะ โจไลออนตัวท็อปนะ ตัว Ultra นะครับ นี่ที่เราเพิ่งรีวิวไปนะ ราคาเหลือแค่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะฮะดอกเบี้ย 0%ด้วยนะครับ เมื่อดาวน์ 25%หรือว่าผ่อน 48 เดือน แล้วก็แถมประกันภัยชั้น 1 ไปอีก 1 ปี โอ้โห แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ตัวของโจไลออนสปอร์ตครับ นี่เหลือ นี่ราคาเดิมนะ 799,000 บาท แต่ว่าโปรเขาครับ นี่ 0% 48 เดือนนะเมื่อดาวน์ 25%นะฮะ หรือนะครับฟรีประตูท้ายอัตโนมัติ พร้อมช่วยผ่อนรวมสูงสุดอีก 24,000 บาทก็เลือกเอานะครับ แล้วก็สุดท้ายตัวประกันภัยชั้น 1 ฟรี 1 ปีครับ และทุกรุ่นที่ออกไปครับ ลุ้นทองนะครับ จับฉลากทองจำนวน 100 รางวัลด้วยนะครับ และถ้าซื้อในงาน Motor Expo ของ Expo เขามีตัวจับรางวัลทุกคันครับที่ซื้อภายในงานเนี่ยมีแถมตัวเกียร์ EV5 ไปอีก 1 คัน มันลุ้นกัน โอ้โห เพียบบอกเลยนะฮะ ใครสนใจครับ แวะมาได้ครับที่บูธของ Great Wall Motor หรือ GWM นะฮะภายในงาน Motor Expo 2024 ครับ ที่จัดขึ้นณอาคาร Impact Challenger เมืองทองธานีครับ ตั้งแต่วันนี้ครับ จนถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้เท่านั้นครับ แวะมาเลยครับ รับโปรโมชั่นจุกๆ ไปเลยครับ